SasahzSurprise
อันนี้เราคั่วเสร็จแล้วค่ะ คั่วเสร็จแล้วจะประมาณนี้ สีประมาณนี้ นี่เนื้อเขา เนื้อก็เป็นนี้อ่ะ อันนี้เป็นลูกกอค่ะ ลูกกอหรือเกาลัดป่า ลูกจะประมาณนี้ ลูกเล็กๆ แต่เขาว่าอร่อยกว่าเกาลัดนะ เรากินด้วยแล้วก็มาเพาะด้วย เอาน้ำมาค่ะ เทเมล็ดลูกกอลงไป สังเกตนะคะ ไอ้ที่ลอยน้ำเนี่ย ทิ้งค่ะทิ้ง ใช้ไม่ได้ เมล็ดเขาจะฝ่อ ทุบออกมาก็จะกวง ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยค่ะ เมล็ดลอยน้ำ ทิ้ง มันจะได้จมน้ำแค่นี้ นี่เมล็ดที่จมน้ำ จมน้ำหมดแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะแยกแล้วค่ะ อันนี้ส่วนที่เป็นส่วนที่จมน้ำนะ อันนี้จะลอยน้ำเราไม่ใช้ เราก็นำน้ำมาค่ะ เอาเมล็ดลูกกอแช่น้ำ อันนี้เราจะแช่คืนหนึ่งค่ะ สีน้ำจะออกเหลืองๆนะ อันนี้แช่ไว้คืนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคั่วกัน เนี่ยค่ะ น้ำเหลืองเลย นะคะ เราก็จะเอามาคั่ว เปิดไฟคั่วนะ เมล็ดเริ่มปิด อันนี้เราคั่วเสร็จแล้วค่ะ คั่วเสร็จแล้วจะประมาณนี้สีประมาณนี้ นี่เนื้อเขา เนื้อเป็นนี้อ่ะ เนี่ยค่ะเนื้อ ลูกกอค่ะ หรือเกาลัดป่า ปีหนึ่งจะออกครั้งหนึ่ง ก่อนเพาะค่ะ ต้องทดสอบเมล็ดก่อน นำเมล็ดค่ะแช่น้ำ ถ้าเมล็ดจมเนี่ยใช้ได้ นี่เราจะแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก่อนเพาะค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ